สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของย่าต้อย ทำได้ by pp ค่ะ มาชวนทานมันหวานค่ะ มันสีเหลืองนะคะ ไม่ได้ทานนานแล้วค่ะ เจอซื้อมา อบนะคะ อร่อยมาก ทานด้วยกันค่ะ หวานมัน อร่อยมาก เพราะว่าเขาหวาน ก็เลยชื่อว่ามันหวาน ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวนี้ย่าต้อยไม่ค่อยซื้อ สีม่วงแล้ว เพราะว่าสีม่วงเนี่ย ส่วนใหญ่จะมาจากเวียดนาม แล้วก็ ค่อนข้างจะเสียเร็ว อร่อยมาก กินกับกาแฟค่ะ เพราะว่าถ้าไม่กินกับกาแฟมันจะฝืด เดี๋ยวติดคอค่ะ วันนี้วันครอบครัวนะคะ วันสงกรานต์เห็นไหมใส่เสื้อสงกรานต์ อร่อยจริงๆ ชงกาแฟเสร็จแล้วลืมเอากาแฟมาค่ะ อร่อย อร่อย ทานด้วยกันค่ะ มันสีแครอทก็อร่อยนะคะ ไม่ได้สั่งมานานแล้วค่ะ สงกรานต์เพื่อนๆไปเที่ยวหรือกลับบ้านกันหรือเปล่า ย่าต้อยออกไปซื้อของมาตุนไว้สำหรับที่จะทำ 4-5 วัน แล้วก็คงจะไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหน ก็กะว่าจะไปสวนหลวง ไปทำคลิป ไม่ได้ไป วันนี้ผ่านไปแล้ว1วันก็ไม่ได้ไป ตอนนี้ไปก็ไม่ทันแล้วค่ะ เพราะว่า 6:30 แล้ว สวนหลวงปิดทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งก็จะเป่านกหวีดไล่แล้วค่ะ พรุ่งนี้เช้าถ้าตื่นไหว ถ้าตื่นทัน ก็จะไป เพื่อนเป็นเหมือนย่าต้อยไหม การทำคลิปถ่ายคลิปเนี่ย เป็นเรื่องง่าย แต่การตัดคลิป มันเป็นเรื่องยาก เมมเต็มประจำ แล้วตอนนี้ทำช็อตเยอะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตัดแต่งอะไรมากมาย แต่มันก็ต้องมาใส่ข้อมูล ซึ่งมันก็จะช้า คลิปยาวก็เลยทำไม่ทัน จริงๆก่อนวันที่2จะไปบริจาคโลหิต แต่ไปไม่ได้ เพราะว่านอนดึกแล้วตื่นสาย เดี๋ยวต้องจัดเวลาแล้วก็ทานยาบำรุง ถึงจะไปได้และไม่เสียเที่ยว ถ้าเรานอนดึก เลือดเราจะลอยได้ ถ้าเลือดลอย เขาก็ไม่เอาเลือดเราไปใช้ประโยชน์ ตอนนี้มีโอกาสที่จะบริจาคได้ก็ต้องบริจาคค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอ 75 แล้วเราก็ บริจาคไม่ได้แล้ว ตอนนี้ยังบริจาคได้อีกหลายปีค่ะ 10 ปี แต่ไม่ใช่3เดือนครั้งนะคะ 4-5 เดือนครั้ง ไม่เหมือนเด็กๆแล้วค่ะ มันก็เป็นความจำเป็นนะคะว่า ถ้าเรายังอยากทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคโลหิต สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติแล้วก็ทำเป็นประจำก็คือ ต้องสรรหาทานอาหารที่บำรุงเลือด บำรุงร่างกาย เพื่อที่จะ แบ่งปันเลือดของเราไปให้คนอื่น ได้ใช้ประโยชน์ได้ ยังไงเดือนนี้ก็ต้องไป เพราะว่าปกติแล้ว 2 เมษาทุกๆปี ต้องไปทำบุญ ร่วมกับพระเทพ มากก็ทำคลิปไม่ได้เนาะ จริงๆไม่ได้คิดจะถ่ายนะคะ พอมันสุก ชงกาแฟ นึกขึ้นได้ ทานไปด้วย คุยกับเพื่อนๆไปด้วย ก็เป็นคลิปได้นี่ค่ะ ได้ประโยชน์เล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับการบำรุงร่างกายเพื่อที่จะบริจาคโลหิต เห็นไหม ถ้าเราได้พูด หลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่ามากหรือน้อย ก็สามารถที่จะสร้างประโยชน์ได้ คนเราไม่ได้รู้ไปซะหมดทุกอย่างทุกเรื่อง คนนั้นรู้นิด คนนี้รู้หน่อย เราฟังให้มากกว่า พูด เราก็จะรู้เยอะ อ่านให้มาก ฟังให้มาก สำหรับคลิปนี้ ฝากกด ไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ย่าต้อยด้วย จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันไปนานๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ